สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการบ้านส่งครูนะครับ ซึ่งEP 1 EP 2นั้นผมลบไปแล้วนะครับ ซึ่งมาดูต่อ EP 3กันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลงครับ EP ผมก็ทำเดี๋ยวขอปรับขากล้องนิดนึงครับ ขากล้องที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นขากล้องที่ดังมาจาก TikTok เมื่อก่อนนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับครูให้วัดผมทำไอ้ที่ใส่ครับ ใส่ดินสอใส่อะไรครับผมก็ติดกาวเรียบร้อยผมหาสะดวกวัสดุใช้ครับ ซึ่งพักหนึ่งผมใบให้นะครับ ผมไปขี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมพบปัญหาแล้วนะครับ ว่ามันไอ้นี้ได้นะครับ ผมทำเองหมดเลยนะครับเนี่ย ผมก็ต้องติดนะครับซึ่งอันนี้ผมติดกาวไว้แล้วมันไม่เป็นไรเลยนะผมจะใช้เอาอันนี้ออกไปก่อนนะ ผมจะใช้อันนี้นะครับ ติดเข้าไปนะอาจจะงงๆนิดนึงทำอะไรนะส่งการบ้านครูนะครับ เดี๋ยวนะผมทากาวไปทางนี้นิดนึงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่น้อยด้วย มันปานกลางนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะใครที่ไม่รู้นะครับ ผมชื่อพีคนะครับ ชื่อคล้ายๆกับพี่ OBSQ เลยนะครับ โอ้ มันติดได้นะครับ ผมใช้กาวไปเยอะมากเลยนะครับ เอาอันนี้ออกแล้วนะครับ มันน่าจะพอใช้ได้มานิดหน่อยแล้ว ต่อไปภารกิจที่ผมทำนะครับ ก็คือต้องรอให้มันแห้งนะครับ แต่ว่ากาวมันยังไม่เนียบพอนะครับ ได้ไหมอ๋อโอเคครับ ก็ใช้กาวติดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็เอานี้ติดเข้าให้มันเนียบนะครับโอเคแค่นี้พอมั้งครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาหาสีระบายนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ไม่ชอบเลย สีระบายกล่องกระดาษไปรษณีย์นะครับพ่อมีปากกาเมจิกไหม โอ้ มันเนียนกริบมากเลยครับ ไปดูมา อีกปีหนึ่งโดนแม่ตีด้วยนะครับ โอเคเราได้ปากกาจากแม่เลยนะครับ ระบายกันเลยนะครับ ขอมาระบายหยาบๆพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมึกมันหมดนะฮะ ถ้าครูเห็นคลิปนี้นะครับถ้าครูไม่เห็นก็จะสั่งให้ครูเห็นนะครับ ผมทำเองนะครับ ตั้งใจมากเลย อันนี้ผมก็ทำเองนะครับ ไม่รู้มีใครเป็นพยานให้บ้างนะครับ คุณครูชื่อคุณครู บอกชื่อได้ไหมเนี่ย อยู่ชั้นป.ไม่บอกนะครับอ๋อนี่แค่เทคนิครับออกแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ติดใช่ไหม เราก็ทำแบบนี้สิครับ ไปทุกๆอันเลยนะครับ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ทำจนกว่ามันจะติดอะเนาะ ซึ่งเสียงผมเหมือนมิสเตอร์บีตอนภาคไทยมากเลยนะครับ ทำจนกว่ามันจะติดอ่ะนะ นี่เหมือนลอก โอเคนะครับมันน่าจะได้มานิดนึงแล้วนะ โอเคครับ ประมาณนี้ทุกคนว่าสวยไหมอ่ะ ถ้าเทียบกับอันตรงเนี้ย ต้องพับอีกนะครับ ว้าสวยขึ้นมาเลย คิดว่าขี้ไอคิดว่าคี ต้องขอไว้ครูด้วยนะครับถ้าทำเละนิดนึงอ่ะ ซึ่งคลิปผมอัดเกิน10 นาทีไม่ได้นะครับเพราะมันจะถูกตัดออกโดยอัตโนมัตินะครับ คิดว่าโอเคครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้นะ ช่างมันนะ มาเข้าเรื่องกันเลย ผมว่ามันไม่ work อะ ผมต้องเปลี่ยนด้านแล้วพวก มันมีสีมาให้เลยนะด้านนี้นะ ผมจะทำเป็นตาราง XOOX นะแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆกันนิดนึง โอ้ มันสุดยอดเลยพระเจ้าจอร์จ คลิปนี้มันไร้สาระมาก ผมไม่ชอบเลยแต่ว่าก็อย่างที่เขียนไว้ ช่องนี้ทำเพื่อบันทึกชีวิตประจำวันของผมว่ามันจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงบ้างผมผ่านอะไรมาบ้าง นะอยากให้ทุกคนได้รู้จังเลยแต่บางคลิปก็ไม่สามารถถ่ายทอดได้เพราะว่าเนื้อหามันสามารถรุนแรง เช่นโดนกระทืบประมาณนั้นเนาะ แถมเนื้อหาที่อยู่โรงเรียนก็ไม่สามารถเอาโทรศัพท์ไปได้ ต้องรอตัวก่อนนะ ซึ่งผมก็จะมาเล่นตาราง XOOX กับคนดูนะครับ แค่นี้นะ แค่นี้นะ ถ้าพี่ OBSQ ดูอยู่นะครับผมก็บอกว่า ผม ผมเป็นFC พี่นะครับ พี่โคตรเท่เลยอะ ไม่รู้พี่1,000 ซับได้ไง ผมว่ามันโคตรเท่ ซึ่งผมไม่ได้เจริญเติบโต 1,000 ซับมาจากรูบิกนะครับใครที่รู้ๆอยู่น่าจะเป็นคลิปพี่เนมเปิดหน้านะครับ ซึ่งผมไม่นับนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ แค่นี้พอนะครับ ต่อไปผมก็จะเป็นตาราง FOOX กันนะครับ มันเริ่มเละแล้วนะครับ ตอนที่ มันมีเขียดพวกนี้ออกมานะ
น้องพอสไปไม่ไป จะอารมณ์เสียแล้วนะ
โอเคนะครับ
น้องพี่
แม่ขี้บ่นก็คือคนนี้นะครับ
จะไปไหม
จะประจานให้ทุกคนดูนะครับ
จะไปไม่ไป
ไปไหนครับ
ใช้อะไรแล้วไม่เก็บก็ต้องบ่นแบบนั้นแหละ
ไปไหน
ดูสิ พูดเพราะซะที่ไหนอะ
ไปไหนครับ
นี่ทำอะไรนี่ นี่ส่งคุณครูแบบนี้เหรอ
ใช่
วิชาอะไรอะ
การงานได้คะแนนน้อยอยู่ด้วย ตั้งแต่ป.1 แล้ว
แบบนี้คือสวยที่สุดแล้วเหรอ
Yes โอเคนี่นะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ทำไมไม่มีสีอะไร เอ๊ะทุกคนดูแม่ด่าครับทุกคน
ไม่ใช่ด่าจะตีเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
ใช้เสร็จแล้วเอาไม่เก็บไว้ที่ไง
นี่ครับดูโฉมหน้าของเขากันนะครับ
เอาไปว่าไป
อ๋อนี่นะครับ อันนี้ก็คือ ได้ของฟรีมันครับ ก็คือแม่ที่ขี้ตีนะครับ เขาไปเอามาจากที่ทำแล้วนะครับ ของในห้องนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำเองนะครับ ซึ่งทำนี้มันก็ได้ประโยชน์มากเลยนะครับ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย จีเนียสเลยเพื่อน ช่างมันนะครับ โอ้ย โอ้ย อันนี้มันสวยกว่าตั้งเยอะเอาส่งคู่ดีกว่า เรานี่โง่จริงๆ